เดี๋ยวต้องรีบนิดนึงนะคะคลิปนี้มารีวิวของสะสมริลัคคุมะนะคะตามสัญญามาดูกันก่อนเลย เอสกุชิ ริลัคคุมะมีลายเส้น มีแท็กริลัคคุมะ ต่อไปเป็นปังปอนคุมะ นะคะเป็นอย่างนี้ อย่าว่าเราอ้อรอนะคะเราใส่เล่นๆ เป็นไง ช็อกโกแลตคาเฟ่ แต่มันเลอะนิดนึงนะคะ ก็มีสีมันจะขาดแล้วแหละ ต่อไปเป็น ซากุชิริลัคคุมะนะคะ ของทุกเราจะเป็นแบบยังไงเราชอบริลัคคุมะมาก กับมามิคุมะนะ แต่มามิคุมะเราไม่มีสักตัวเลย เป็นยังไง ต่อไปเป็น กระเป๋าใส่ช้อนส้อมริลัคคุมะ เป็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย ริลัคคุมะ สีน้ำตาลมันมีสีขาวด้วยแต่แม่เราซื้อสีน้ำตาลมาให้ แม่เราเลือกกับเราอยู่ตั้งนาน เราก็อยากได้สีขาวแม่อยากได้สีน้ำตาลก็เลยให้แม่เลือก นะคะเป็นอย่างเงี้ย เป็นริลัคคุมะ นะคะเป็นอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะเป็น กระเป๋าช้อนส้อมริลัคคุมะ น่ารักเวอร์ น่ารักนะคะน่ารักมากเลย เป็นตัวสีขาวเป็นตัวสีน้ำตาลมีลูกเป็ด ยังแกะไม่ได้ก่อนนะคะเราต้องรอเราไปทัศนศึกษาก่อน อันนี้ไม่เป็นของขวัญปีใหม่แต่แม่บอกว่า ถ้าไม่เอาก็ไปไม่เอาไปจับฉลากใช่ไหมลูกก็ไปใช้นะ ก็มันเห็นมันกองอยู่ ก็น่ารักดีนะคะเราไม่ได้โกงนะเราอยากได้ แม่ก็เลยซื้อมา เป็นริลัคคุมะ I love sandwich แล้วก็เป็นราคาด้านหลัง ต่อไปเป็น ขอโทษค่ะมันกล้องหล่น กล้องหล่นประจำเลยนะต่อไปเป็น ที่ใส่ปลอกคอมริลัคคุมะของเรา นี่น่ารักมากเลยนะคะวูมเวอร์เลย แขวนพัดลมก็ได้นะคะ เราสติ๊กไปจับฉลากปีที่แล้วอันเนี้ย ก็น่ารักดีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไปเป็นตุ๊กตา นี่เขาไปชื่อเราไว้ มันชื่อว่าบราวนะคะ ต่อไปเป็น สีเหลืองอันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเมืองไทยไม่มีขาย และเขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็น เยลโล่ ต่อไปเป็น ตุ๊กตาตัวนี้ชอบมากรักที่สุด เป็นนี่เขาไปชื่อไว้ เป็นพิงค์ หมดแล้วนะคะของสะสมริลัคคุมะเราจะมีไม่เยอะนะ ก็เดี๋ยวจะซื้อกระเป๋าสะพายหลังริลัคคุมะ นะ แล้วก็อะไรอ่ะ อีกอ่ะ ช้อนส้อมริลัคคุมะต้องหาก่อนนะกระติกน้ำริลัคคุมะ ที่คาดผมริลัคคุมะเสื้อริลัคคุมะแต่เสื้อริลัคคุมะมีนะเราเห็นคนใส่แล้วอยากใส่บ้างอ่ะเขาใส่เป็นคู่รักนะวันก่อนเห็นสวยมากแล้วก็มีเสื้อแล้วก็มีหนังสือริลัคคุมะมีหนังสือมามิกุม่าด้วยอ่ะอยากได้ นี่แหละคือของสะสมริลัคคุมะของเราสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ